นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายและนักสังเกตการทางการเมืองโพสต์ข้อความโดยระบุว่าใครขอให้เขมรปล่อยคุณวีระสมความคิดไม่รู้ใครไปทวงบุญคุณกับคุณวีระสมความคิดเป็นหนักเป็นหนาว่าคสช.เป็นผู้เจรจากับเขมรให้ปล่อยตัวคุณวีระสมความคิดซึ่งคุณวีระสมความคิดอ้างผมเป็นพยานว่าเป็นผู้บอกคุณวีระสมความคิดให้ขอบคุณรัฐบาลจีน ดังนั้นวันนี้ขอทำความจริงเรื่องนี้ให้ปรากฏชัดเจน หนึ่ง คุณวีระสมความคิดถูกเขมรจับไปจากดินแดนไทยและไปติดคุกอยู่ในเขมรร่วมสามปีหกเดือนหลังคสช.ยึดอำนาจราวสองเดือนคุณวีระก็ได้รับการปล่อยตัวซึ่งยังมีการอ้างอยู่ว่าคสช.หรือใครเป็นผู้เจรจากับเขมรให้ปล่อยคุณวีระสมความคิด สอง ผมเป็นคนแจ้งคุณวีระสมความคิดเองว่าให้ขอบคุณรัฐบาลจีนก็เพราะว่าช่วงคสช.ยึดอำนาจได้มีกรรมการอาวุโสของสมาคมมิตรภาพระหว่างประเทศภายใต้กองทัพจีนเดินทางมาเมืองไทยซึ่งพลเอกชวลิตยงใจยุทธได้ออกมาต้อนรับในระหว่างที่หารือกันอยู่นั้นพลเอกชวลิตยงใจยุทธบอกฝ่ายจีนว่ามีคนไทยถูกเขมรจับคือคุณวีระสมความคิดทำให้มีการพูดจากระทบกระทั่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ไทยเขมรซึ่งไม่เป็นผลดีประกอบทั้งแม่ของคุณวีระสมความคิดได้ไปหาที่บ้านขอให้ช่วยเจรจาขอให้มีการปล่อยตัวโดยมีนายสมานศรีงามลูกศิษย์อาจารย์ประเสริฐทรัพย์สุนทรอดีตกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์ไทยเป็นผู้พาไปดังนั้นจึงขอให้ทางฝ่ายจีนช่วยพูดจากับทางเขมรเพื่อให้ปล่อยคุณวีระสมความคิดด้วย กรรมการอาวุโสของสมาคมมิตรภาพระหว่างประเทศแห่งประเทศจีนผู้นี้เป็นผู้ประสานงานระหว่างจีนกับเพื่อนบ้านรวมทั้งไทยและกัมพูชาด้วย ฝ่ายจีนก็รับคำว่าจะพยายามประสานงานให้ต่อมาก็มีการปล่อยตัวคุณวีระสมความคิดซึ่งทางจีนได้แจ้งมาทางผมก่อนแล้วว่าฝ่ายจีนฝ่ายทหารซึ่งสนิทกับท่านฮุนเซนจะช่วยเจรจาเรื่องนี้จากการพูดของฝ่ายจีนในขณะนั้นผมเข้าใจว่าเป็นพลเอกสูไช่โฮซึ่งเป็นรองประธานคณะกรรมการทหารของกองทัพจีนเป็นรองของท่านประธานสีจิ้นผิงคือผู้เจรจาเรื่องนี้ สาม หลังจากคุณวีระสมความคิดได้รับการปล่อยตัวแล้วไม่นานก็มีผู้ใหญ่ของสมาคมมิตรภาพระหว่างประเทศแห่งประเทศจีนมาประเทศไทยอีกซึ่งพลเอกชวลิตยงใจยุทธก็ให้การต้อนรับที่สำนักงานธรรมนิติอีกผมก็ได้ตามคุณวีระสมความคิดมาร่วมและบอกให้ขอบคุณฝ่ายจีนคุณวีระสมความคิดก็มาร่วมงานต้อนรับและได้ขอบคุณฝ่ายจีนเรื่องก็มีอยู่เท่านี้ไม่เห็นจะเป็นหนี้บุญคุณอะไรต่อกันซึ่งตอนนั้นก็ทราบกันว่าผู้ใหญ่ฝ่ายทหารของจีนซึ่งสนิทกับท่านฮุนเซนเป็นผู้เจรจาเรื่องนี้ซึ่งท่านฮุนเซนก็เกรงใจทางฝ่ายจีนและเกรงใจพลเอกชวลิตยงใจยุทธจึงได้ปล่อยตัวคุณวีระสมความคิดส่วนคนอื่นใครจะช่วยเจรจาหรือไม่ผมไม่ทราบ บริษัทจีนที่ได้งานก่อสร้างสนามบินเสียมเรียบในเขมรนั้น ความจริงก็เป็นบริษัทภายใต้สมาคมมิตรภาพระหว่างประเทศดังกล่าวนี่เอง เขาจะมีความสนิทสนมกันมากเป็นพิเศษ สี่ ความจริงท่านฮุนเซนก็สนิท และนับถือพลเอกชวลิตยงใจยุทธมาก สมัยหนึ่งพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นผู้บัญชาการทหารบก ได้รับโควต้านักเรียนทุนจากกองทัพสหรัฐ ให้ทหารไทยไปเรียนวิชาทหารที่โรงเรียนนายร้อยเวสต์ปอยต์สองคน ทางกัมพูชาทราบเรื่องนี้จึงให้ท่านเตียบันรัฐมนตรีกลาโหมมาเจรจากับฝ่ายไทย ขอแบ่งโควต้าให้เขมรหนึ่งที่นั่ง เพื่อให้ลูกชายท่านฮุนเซนไปเรียน พลเอกชวลิตยงใจยุทธเห็นว่าเป็นเหตุที่จะผูกใจสร้างไมตรีกับเขมร และคาดว่าลูกชายท่านฮุนเซนจะเป็นใหญ่ในภายภาคหน้า ก็จะเป็นทางไมตรีกันระหว่างสองประเทศ และสองกองทัพ จึงยกโควต้าให้เขมรไปหนึ่งที่ คนไทยที่ไม่เข้าใจความคิดรุมกันด่าพลเอกชวลิตว่าขายชาติ ขายกระทั่งทุนการศึกษาของทหารในกองทัพให้กับเขมร ความจริงไทยไม่ได้เสียอะไร เพราะไทยได้ทุนให้ทหารที่ไปเรียนที่โรงเรียนนายร้อยเวสต์ปอยต์แล้วหลายคน ถึงจะแบ่งให้เขมรไปสักคนก็ไม่เป็นไร ต่อมาก็เป็นไปตามที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธคาดหมาย คือลูกชายท่านฮุนเซนดังกล่าว คือพลเอกสมเด็จมหาบวรธิบดีฮุนมาเนต ซึ่งเป็นนายทหารกัมพูชาที่จบการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยเวสต์ปอยต์โดยได้รับแบ่งทุนการศึกษาในครั้งนั้นจากกองทัพไทย ก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีของเขมร ทำให้ทั้งสองประเทศและสองกองทัพมีไมตรีที่แน่นแฟ้นจนทุกวันนี้ นี่แหละที่เขาว่านกกระจอกไม่เห็นพญาครุฑบิน เพราะโพธยานทีเดียวก็หายเข้ากีบเมฆไปแล้ว ห้า ในโอกาสที่ท่านฮุนมาเนตได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านฮุนเซนก็ยังคงล้ำลึกถึงไมตรีเรื่องนี้ ก็ได้ขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ขั้นสูงสุดของเขมรให้กับพลเอกชวลิตยงใจยุทธและได้ให้ท่านเตียบาน อดีตรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม ผู้เป็นบิดาของรัฐมนตรีกลาโหมปัจจุบัน เชิญเครื่องราชอิสริยาภรณ์ดังกล่าว พร้อมของขวัญและเงินสดจำนวนมาก มามอบให้กับพลเอกชวลิตยงใจยุทธด้วย นี่แหละที่โบราณท่านสอนว่าการสร้างไมตรีมีผลมากในระยะยาว กินใช้ไม่รู้จักหมด